สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ ได้สกูปี้สีขาวล้อแม็กตัวนี้มาใหม่นะครับ รถเครื่องดี รถจดทะเบียนปี 58 ครับ สีขาวนะครับ ล้อแม็กคันนี้ ตำหนิมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ มีรอยนิดหน่อย ตรงนี้ไม่มีนะครับ มีครูดตรงนี้นิดหน่อยนี่ กันร้อนเดี๋ยวจัดการให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรอง รับประกันตัวเครื่องเหมือนเดิม คันนี้ 24,500 บาทครับ 24,500 บาท รวมตรวจเช็ค รวมโอน ทะเบียนพรบต่อให้ครบนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนตัวนี้นะ แล้วก็ยางครับ ยางโล้นมากแล้ว ยางหลังนะ เครื่องเดิมครับ แห้ง ดูสภาพภายนอกก่อนเลยครับ เลเบลอยู่ครบนะครับ เลขเครื่องชัดเจน ราคารวมโอนให้เลยคันนี้ มีรอยตรงวางของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องนิ่ม มีสั่นตรงป้าย นี่ เสียงป้ายน้อยนึง มาใช้งานไม่ผิดหวังครับ สกูปปี้ขาวคันนี้ 24,500 บาท ราคานี้รวมโอนเลยครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบเลย น็อตพวกนี้เดิมๆอยู่ครับ รับประกันตัวเครื่องให้ 2 เดือนครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปหาออโต้ไปใช้งานเข้าซื้อของในตลาดส่งลูกไปเรียนนี่จัดเลยครับ คันนี้เครื่องนิ่ม